Grow a Garden คุณอยู่ทีมแอดมินแจนเดลหรือแซมมี่กันในอีเวนต์แอดมิน Abuse ที่จะมาในวันเสาร์นี้ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์ไว้
ฮ่าช่วงนี้ Grow a Garden คนเล่นน้อยแปลกๆแฮะ อัปเดตหน้าจะทำอะไรดี เฮ้ย ทำไมช่วงนี้ Steal a Brainrot มันมาแรงแบบนี้ล่ะ อุ๊ย เมื่อกี้ฉันเหยียบอะไรไปเนี่ย โอ้โหแอดมินเกม Grow a Garden คนดังนี่เองว่าไงจ๊ะ
เฮ้ยเขาท้าตีกันแล้วทำไงดี แต่ถ้านึกถึงไก่แบบปลูกผัก ไปดูได้ที่MongU นะจ๊ะ
เฮ้ย ไอแอดมินแซมมี่ ได้ข่าวว่าเกมนายเนี่ยมีแอดมิน abuse เหมือนฉันงั้นเหรอ มาเจอกันหน่อยเปล่าเสาร์นี้ มาแข่งกันว่าเกมใครจะมีคนเล่นเยอะกว่า อุ้ยเผลอเหยียบอีกรอบโทษที ก็ได้ฉันรับคำท้าแต่เกมนายเนี่ยจะรอดเหรอ แอดมิน abuse ของฉันมันฉูดฉาดตากว่าเกมจืดๆของนายเยอะเกิน ถ้าแพ้แล้วอย่างงอแงแล้วกัน ได้ รับคำท้าก็ดีแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นดีกัน <coughs> สำหรับใครที่เล่น Grow a Garden อยู่ และอยากอยู่ทีมเกมปลูกผักนะครับ มาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้และกดรับชุดเขียวแสดงความเป็นหนึ่งเดียวกันของพวกเราให้ผมเห็นหน่อย แล้วทำไมต้องสีเขียวด้วยวะ ก็ตอนนี้เกมฉันมันเป็นอีเวนต์ต้นถั่วไง สีเขียวกำลังมาแรงสำหรับใครที่ใส่ skin สีเขียวในวันเสาร์นะครับ ทางผมจะมีไอเทมพิเศษให้ด้วย เตรียมตั้งตารอดูเลย
แล้วน้องๆอยู่ทีมไหนกันหรือคิดเห็นกันยังไงอย่าลืมคอมเมนต์นะรออ่านอยู่นะ